ก็สวัสดีทุกคนอีกรอบนะครับ มันเจอกันอีกแล้ว วันนี้วันที่2นะของกิจกรรม วันนี้กิจกรรมเยอะมากนะ เดินตามผมเลย โคตรเยอะจริงๆกิจกรรม มันมีหลายที่มาก ก่อนอื่น ทาง GM เขาส่งของมาให้แล้วนะ เนื่องจาก ที่เราทำ quest กันเนี่ย ไอเหรียญแรกเนี่ย มันน่าจะแลกไม่พอนะ จากที่หลายๆคนคำนวณเขาก็เลยส่ง อันนี้มาให้นะ เพราะว่ามีคนไปประท้วงเยอะมากเลย ไปเม้นในเพจนะ ส่งมาให้ก็ดีจะได้ แลกนะครับ แล้วก็มาแลก gem กันนะครับ วันนี้จะมี2อย่างให้แลกนะ ก็จะมี Toy Box กับแลก gem ปัจจุบันนะ แลก gem ประจำนะครับ ก็จะเป็นวันนี้จะเป็นสีม่วงนะ เป็น amethyst นะ 15,000 เอ้ย15 ชิ้น ก็ซื้อไป กระเป๋าเต็ม Toy Box เนี่ยครับ จะเปิดให้ซื้อก็ต่อเมื่อเราบริจาคกันทั้งเซิร์ฟนะ เขาให้รวมกันทั้งเซิร์ฟนะ ถึง 30% 50% 100% นะ เขาก็จะให้เราซื้อได้นะครับ เดี๋ยวเราเปิดไอ้ amethyst ก่อน โอเค ได้ของมานะครับ อ๋อกระเป๋าผมเต็มอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวซื้อ Toy Box กันนะครับ ปึ๊บ ก็ได้ของเยอะมากเลยนะ Toy Box ไปซื้อกันด้วยนะ อย่าลืม ได้โคตรเยอะ ก็เปิดไป ไม่มีอะไรมากนะ โอ้โห ได้ Attack 4 อันเลย โคตรแจ่ม แล้วก็มากลางพรนะครับ ต่อด้วยกลางพรนะ โอเค ตัวเมื่อวานเลย กำเนิดนะครับ จากนั้นล่ะ เอ้า คำถามเดิมปะเนี่ย คำถามเดิมเลยนะทุกคนก็ 2-1 เหมือนเดิม แล้วต่อไปก็จะเป็น Training Ground นะ ต้องเข้านะ ทุกคนต้องเข้านะ เพราะว่ามันจะได้ Origin Crystal นะครับ จำเป็นมากเลย เพราะว่าถ้าใครไม่เข้าเนี่ย อาจจะไม่ได้แลกบัตร Switch Job เลยนะ เดี๋ยวเราเข้ากัน เอาต้องตั้งทีมก่อน เข้าไปครับ ก็จะมี Training Ground นะวันนี้ อย่าลืมมาทำ กดนะครับ ปั๊บ นี่ครับ Origin Crystal แล้วก็ Love Pack นะ ก็จะได้มา ช่างมันก่อน ออกไปนะครับ แล้วก็จะมี Quest Board นะ จะมี Quest Board ต่อมาก็คือกด Quest Board นะครับ เดี๋ยวผมขอแลกก่อน กด Quest Board นะ ก็ได้เหมือนกัน เดี๋ยวกดดูนะครับว่าจะได้อะไรบ้าง ปึ๊บ ผมขอจิ้มเป็นตังแล้วกัน นี่ครับ Origin Crystal ขึ้นมาอีกแล้วนะ นี่นะ Origin Crystal นี่นะครับ ต้องกดนะทุกคนต้องกดนะ ตอนนี้ผมมี 20 ละ มันใช้ 65 นะครับ แล้วก็จะเป็นต่อไปก็จะเป็น บริจาคของในกิลด์นะ เฉพาะตัวละครแรกเท่านั้นนะ ของ ID ที่จะทำได้แค่ ตัวละครเดียวใน ID อ่ะ ทุกอย่างเลยนะครับกิจกรรมทั้งหมดนี้ เดี๋ยวเรามาบริจาคของให้กิลด์กัน ว่าจะได้อะไร นะครับ ปึ๊บลองกดไป1อัน นี่ครับได้เหมือนเดิมครับ Origin Crystal กับ Love Pack นะ ก็อย่าลืมมาบริจาคกัน ต่อไป มีอะไรอีก ต่อไปก็จะเป็นรอยแยกนะเหมือนเมื่อวานเลยที่ผมทำคลิปไว้ ก็อย่าลืมไปวิ่งรอยแยกกันนะ จริงๆก็มี ประมาณนี้แหละมั้งครับ อ๋อแล้วก็ เพื่อนๆอย่าลืมแลกของนะ ที่เขาแจกมา500นะ ก็จะมีแลกการ์ดนะ ปึ๊บการ์ดปึ๊บมันจะปลดนะทุกคนอย่าลืมซื้อ นี่ครับครบ9แล้วนะของอันนี้ ปั๊บ ได้อะไร ได้เป็น skin อุปกรณ์มานะ ส่วนอันนี้ก็ยังปลดไม่ได้นะต้องรอวันที่25เหมือนเดิม นะครับ การ์ดก็ได้มาแล้วนะครับ ไม่มีอะไรมาก 10M แล้วนะ ใครอยากขายขายเลย ผมไม่น่าขายผมฝังนะ ปึ๊บ ไม่ค่อยมีการ์ดเลยครับผมเพิ่งกลับมาเล่น ไม่มีอะไรแล้วนะวันนี้ ผมลืมบอกทุกคนไปนะครับว่ามีอีก กิจกรรมหนึ่งนะครับก็มาที่เมืองมอลล็อกนะครับแล้วก็มาคุยกับ NPC 3 คนนี้นะครับก็คือคนตรงกลางนี้นะ คุยแล้วมันก็จะได้ไอเทมของกิจกรรมนะครับ พอดีผมรับไปแล้วนะมันก็เลยไม่มีขึ้น ผมลืมบอกไปขอโทษทีนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูคลิปเมื่อวานนี้หรือเพิ่งมาดูคลิปนี้คลิปแรกนะครับก็อยากให้ติดตามกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับเกม Ragnarok M Eternal Love บ่อยๆนะครับแล้วผมก็มีเพจใน Facebook ด้วยนะ ก็จะเป็น KURNOT ตามชื่อช่อง YouTube ผมเลยก็ขอบคุณครับที่รับชมนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ